โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำครับ เซตนี้ เหมาะสำหรับใครมีลูกมีหลานนะครับ ให้ใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงมากนะครับ เป็น iPhone 6 นะครับ 64 กิก เป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับผมให้ดูก่อน นี่นะครับ iPhone 6 64 กิก เครื่องศูนย์ไทยนะครับ โมเดล TH นะครับ 64 กิก ตัวนี้สแกนนิ้วได้ปกติเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ ทัช ID นี่ครับ ปกติทุกอย่างครับ สแกนได้เลย ตัวนี้ขายให้ราคานักเรียนนักศึกษาเลยครับผม เอาไป 3,890 พอ เดี๋ยวให้ดูบอดี้ก่อนดีกว่า มีรอยบ้างครับตามการใช้งานนะครับ ราคานี้ แต่ว่าฝาหลังสวยเลยครับ ให้ดูชัดๆก่อนนะครับ ฝาหลังเนียนๆครับ แต่ว่าทำมันเป็นสีมันจะลอกเป็นเรื่องปกติครับ ถ้าคนเคยใช้ iPhone 6 6s อะไรพวกนี้ 6s Plus พวกนี้มันชอบลอก แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เยอะนะครับ มันจะสีแบบ มันจะจางๆหน่อยครับ นิดหน่อย เป็นบางจุดนะครับ เนี่ยผมให้ดูชัดๆเลย นี่ครับ มันก็จะมีรอยเล็กน้อยอย่างเงี้ย ทำการใช้งานครับ แต่ทุกอย่างปกติหมดนะครับ เนี่ยมีรอยบ้างนะครับ เล็กน้อย คือให้ลูกให้หลานเล่นใช้งานนี่ยังดีกว่านะ พวกนี้นะ มันทนนะครับ แล้วก็ได้แบรนด์ด้วยครับ ใช้งานดีกล้องดีนะครับ เล่นเกม Line Facebook เรียนออนไลน์ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันโอเคอยู่นะครับ ราคานี้แล้วก็ได้ 64 กิกด้วยนะครับ ดีกว่าไปซื้อ แบรนด์ที่มันใช้งานไม่ค่อยได้ครับผม OS นี้ยังโหลดได้ทุกแอปนะครับ แอปอย่างอื่นใช้งานได้หมดนะครับ พวก Line Facebook อะไรพวกนี้ใช้ได้แน่นอนครับ YouTube เล่นเกมได้อยู่นะครับ ให้เด็กให้หลานใช้ได้เลยนะครับ รุ่นนี้นะ ส่วนอุปกรณ์มีให้ครบเซตเหมือนเดิมครับ เซตนี้ ให้ดูทีละอย่าง อันนี้จะเป็นหูฟังนะครับ หูฟังใช้งานได้เหมือนกัน ใช้งานได้ดีเลยครับ มีหูฟัง ชุดชาร์จเป็นงานบริษัทหมดเลยนะครับ แต่ใช้งานได้ครับ ไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับ ดีกว่าไม่มีใช้นะครับ ใส่ชาร์จนะครับ แล้วก็ฟิล์ม อันนี้ก็จะเป็นเคสนะครับ เคสผมมีให้เลือกหลายแบบ ถ้า ใครสนใจมาลองดูก่อนที่ร้านได้นะครับ ตัวนี้หมดเนี่ยครับ เซตเนี้ย ผมให้ราคา 3,890 นะครับ คือเอาไปใช้งานคุ้มๆนะครับ ดีกว่าไปซื้อมือถือจีนที่มัน มาก๊อปมาอันนั้นมันคือใช้งานไม่ค่อยได้ครับผมเคยรับมาขายแล้วมันไม่โอเคก็เลยไม่ได้ขายเลยครับ มันไม่ work ครับใช้พวกนี้ดีกว่าครับได้แบรนด์แล้วก็คุณภาพมันมีอยู่แล้วครับพวก iPhone ในพวกนี้ครับ จะใช้เองหรือใช้เครื่องสำรองหรือจะให้ลูกให้หลานใช้ก็ได้นะครับผม ก็คุ้มนะครับ iPhone 6 64 GB เครื่องศูนย์ไทยราคา 3,890 เท่านั้นนะครับราคาต่อรองได้นิดหน่อยนะครับสนใจมาลองดูได้ที่หน้าร้านนะครับร้านอยู่ที่ สุขุมวิทนะครับหรือจะทัก Line add Line มาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้ดูนะครับมีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับ ให้ดูชัดๆเนี่ยมันจะมีรอยเล็กน้อยครับแบบเนี้ย ดู มีกล้องไม่ค่อยโฟกัส มีรอยเล็กๆน้อยๆมากครับผม ก็ประมาณนี้ครับใครสนใจก็ลองดูได้นะครับ ฝากด้วยนะครับ iPhone 6 3,890 ครับผมสวัสดีครับ